เพื่อนๆรู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้คุณตื่นรู้ทันทีเลยนะ คุณจะต้องรู้ว่าคนส่วนใหญ่ในโลกเหมือนซอมบี้เขา run ตามโปรแกรม คนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยนะ วิทยาศาสตร์ confirm แล้วว่าหลังจากเจ็ดขวบเนี่ยคุณเป็นยังไงถูกโปรแกรมยังไง ถูกคนอื่นยัดใส่หัวมายังไง ไม่ว่าจะเป็นสังคม ศาสนา การศึกษาความเชื่อต่างๆนะครับ มันคุมชีวิตของเขาทั้งชีวิตเลย นักจิตวิทยาชื่อดังคนหนึ่งบอกว่า show me เอาเด็กคนเจ็ดขวบมาให้ฉันเห็นนะ แล้วฉันจะบอกเลยว่าเขาจะเป็นคนยังไง พูดง่ายๆถ้าเจ็ดขวบคุณไม่เคยมีสติขึ้นมาแล้วบอกว่า ฉันเอาใหม่ ฉันเลือกใหม่ คุณรู้ไหมว่าคุณจะ run แบบเดิม ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นที่กลางๆของห้อง คุณก็จะกลางๆในชีวิตตลอด ถ้าคุณเป็นที่โหลห้องก็จะเป็นโหลๆในชีวิตตลอด ถ้าคุณคิดว่าฉันเป็นคนที่ successful ทำอะไรก็สำเร็จ แล้วมีความมั่นใจอย่างนั้น คุณก็ทำได้ทุกอย่าง นี่คือเป็นสิ่งที่ผมสอนในคอร์สนะครับ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าคนส่วนใหญ่ไทยทั้งชีวิตไม่เคยตื่นรู้เลย แล้วคุณจะตื่นรู้ได้เมื่อไหร่คุณจะตื่นรู้เมื่อตอนที่คุณแยกตัวเองจากความคิดของคุณออกมา นี่คือสิ่งที่มหาปราชญ์ศาสดาสอนกันมา แล้วเป็นหนึ่งสิ่งที่โคตรสำคัญเลย เวลาคุณรู้มีสติรู้ตัวกับความคิดตัวเอง เมื่อนั้นนะคุณจะเริ่มรู้ว่าคุณจะไม่ใช่โปรแกรมเก่าของคุณละ คุณอาจจะมีสิ่งที่ไม่ชอบแต่คุณก็ทำมันอยู่นั่น หรือว่าคุณถูกโปรแกรมโดยการเอ่อถ้ามีสิ่งเร้าเข้ามา คุณก็จะมีปฏิกิริยาตามคนอื่นเลย ตามอารมณ์ตัวเอง ตามที่คนอื่นเขาทำกัน เช่น คนจะชอบบอกว่าถ้าใครร้ายมากูร้ายตอบ ถ้าใครดีมากูดีตอบ อย่างนั้นใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดมนุษย์ที่ตื่นรู้จะมีช่องว่างระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบโต้ เขาจะมีสติอยู่ตรงกลาง ถ้าสิ่งเร้าเข้ามาเขามีสติมาก่อน ปั้งรู้ตัว หายใจลึก ถ้ายังถ้ายังไม่รู้จะตอบโต้ยังไง ก็ยังไม่ต้องตอบโต้ การตอบโต้มีหลายเลเวลและหลายระดับคุณภาพต่างกัน การที่จะตอบสนองของในเหตุการณ์นั้น บางทีไม่ต้องตอบสนองเลยก็ยังได้ ก็ยังยังดีกว่านะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างมันถ้าเกิดใครโกรธใครอะไร แล้วไม่มีสติเข้ามาและยิ่งในโลกของโซเชียลด้วยนะ ถ้าเกิดไม่มีการคุมตัวเอง การ self control อาจจะเสียอนาคตไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะสอนคืออย่าไปตามโปรแกรมตัวเอง อย่าไปเชื่อทุกความคิด อย่าไปเชื่อทุกความคิดที่คุณคิด ผมเพิ่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่มันเป็นหนังสือ best seller ของอเมริกาเลยนะ ชื่อว่า Don't Believe Everything You Think อย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณคิด คนคนนี้คนที่สอนเขียนเนี่ยเขียนเขาไปศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง spiritual ในทุกแนวทุกอย่าง เขาบอกเขาเขาทดลองมาหมดทุกอย่างการนั่งสมาธิเนี่ยเขาถึงสรุปมาในหนังสือเล่มนี้แล้วผมจะบอกคุณเลยว่าผมอยากจะสอนเรื่องนี้มากเลยบอกอยากจะบอกทุกคนนะคุณจะตัดสินใจเลิกโปรแกรมเก่าได้ คุณต้องออกมาจากโปรแกรมนั้นได้ แล้วคุณเป็นผู้ที่ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยหรือเปล่า มันเป็นคุณทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะสุขภาพดีหรือเปล่ามันเป็นคุณทั้งหมด มันไม่เคยมีสิ่งภายนอกมา คุณจะต้องเป็นเจ้านายชีวิตของตัวเอง คุณจะต้องเป็นเจ้านายของปัจจุบัน คุณจะต้องเป็นเจ้านายความคิดของตัวเอง จงใช้ความคิดของคุณเป็นทาสของคุณ ไม่ใช่เป็นทาสของความคิดคุณ เป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเองนี่คือสิ่งที่ผมสอน ใครสนใจอยากจะมาเจอกันนะครับ รีบลงทะเบียนเพราะว่ามันจะเต็มแล้ววันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ คอร์สชื่อว่าพลังจิตมหาปัญญาขั้นสูงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภานะครับ เรียนพร้อมกันทั่วโลกจิตพลังจิตมหาปัญญาในราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ จากราคา สี่หมื่น บาทนะครับ เหลือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เป็นราคาพิเศษนะครับ ถ้าใครอยากจะไปเจอตัวด้วยก็เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท ก็จะได้ทั้งเป็นออนไลน์ด้วยแล้วมาเจอตัวที่บัณฑิตยูนิเวิร์สครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนทั้งเบื้องต้น แล้วก็ พลังจิตมหาปัญญาสามารถลงเป็นแพ็คคู่ได้นะครับ ก็คือคอร์สละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับมันจะกลายเป็น genius แล้วทิ้งโปรแกรมเก่าไปหมด และเป็นหนึ่งในผู้ตื่นรู้นะครับ ซี เอฟ ได้ที่ ไลน์ แอด แอท บัณฑิต แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที นะครับ เราเจอกันนะครับ